สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ใครๆก็เข้าครัวนะครับ จะทำ Waldorf Salad นะครับเป็นหนึ่งในสลัดตัวคลาสสิกนะครับที่ที่กำเนิดมานานและเกิดมาจากอเมริกานะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วมันเหมาะที่จะกินเล่นเปล่าๆนะครับแล้วก็กินกับ เป็นเครื่องเคียงกับอาหารจานหลักก็ได้นะครับวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยครับคุณผู้ชมมาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าโอเคครับส่วนผสมอย่างแรกและเป็นไฮไลท์ของ Waldorf Salad นะครับต้องมีแอปเปิลนะครับแอปเปิลที่ผมใช้ผมแนะนำเป็นแอปเปิลเขียวเพราะว่าวิตามินซีมันเยอะกว่ามีประโยชน์กว่ารสชาติก็กินแล้ว รู้สึกว่ามัน มันไม่เลี่ยนมากกว่านะครับเพราะมันจะออกเปรี้ยวนำหวานนะต่อมาเป็น celery นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะขาดกันในวอลดอร์ฟนะเพราะว่าสองตัวนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบ celery ไม่ใส่ก็ได้ครับไม่ผิดกติกานะครับต่อมาอันนี้จะเป็นผัก ผักหั่นเต๋าชิ้นเล็กรวมๆนะครับมันจะมีถั่ว นะครับมีแครอทแล้วก็มีข้าวโพดนะครับอันนี้ใช้เป็น frozen ที่แช่แข็งมาเลยก็ได้นะครับมันก็จะสามารถเก็บรักษาได้นานด้วยนะในช่อง freeze เลยนะครับ อย่างต่อมาสำคัญมากและเป็นสิ่งที่กำหนดความอร่อยของ Waldorf Salad นั่นคือมายองเนสนะครับมีคนกล่าวไว้ว่านะครับเชฟท่านหนึ่งพูดไว้ว่า Waldorf Salad จะไม่อร่อยเลยถ้าไม่ได้มายองเนสชั้นเลิศนะครับมายองเนสตัวนี้นะครับวิธีทำเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับผมได้บอกวิธีการทำมายองเนสและส่วนผสมเอาไว้แล้วอันนี้ผมทำเองนะครับแล้วทุกอย่างมันจะเป็นของ handmade ของเรามาดูวิธีทำเลย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลวกผักกันก่อนนะครับเจ้าผัก frozen ลวกนิดเดียวจริงๆเขาต้มมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์ความสะอาดน้ำผมเดือดแล้วผมลงเลย ลงแป๊บเดียวครับ คือผักพวกนี้นะครับเราต้องให้น้ำเดือดจัดแล้วเราลงไปเลยใช้เวลาลวกแป๊บเดียวไม่เช่นนั้นผักมันจะสีซีดและไม่น่าทานนะครับ ผมเตรียม ไอ้นี่ไว้ก่อนที่กรองแป๊บหนึ่งระหว่างนี้นะครับผมจะหั่นแอปเปิลเตรียมไว้ก่อนเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเต๋านะครับขนาดใหญ่พอประมาณ ไม่ให้เล็กมากเพราะว่า เราต้องให้แอปเปิลเราเด่นนิดนึงคุณผู้ชม โอเคชิ้นประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ ผมมาหลบไว้ พยายามให้เสร็จไปทีละลูกๆนะครับเพราะว่า แอปเปิลเนี่ยมันจะดำง่ายจริงอยู่ผมเตรียมน้ำมะนาวไว้แล้วแต่ว่าจะดีมากกว่านั้นถ้าเกิดว่า เราทำให้จบไปทีละลูกเพราะว่าพอเราหั่นเขาออกมาแล้วเนี่ยพอเขาโดน อากาศมันก็จะทำให้สีซีดนี่ผมโรยน้ำมะนาวลงมาเลย นิดนึง น้ำมะนาวเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ สีของแอปเปิลเขา ไม่คล้ำแล้วนะมันยังให้ความเปรี้ยวรสชาติที่กลมกล่อมมาตัด กับความหวานอมเปรี้ยวเล็กๆของแอปเปิลนะรสชาติมันก็จะ มันก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะมีประโยชน์ มีประโยชน์มากกว่าแค่ช่วยให้ไม่ดำโอเค เดี๋ยวผักเราจะใช้ได้แล้วครับผมว่าใช้ได้แล้วล่ะผม กรองออกก่อนเลย โอเคครับคุณผู้ชมแอปเปิลของเราพร้อมแล้วโรยน้ำมะนาวพักไว้ ผักก็เช่นกันตอนนี้ผมกรองสะเด็ดแล้วเหลือ celery celery เนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเราจะกินสดนะครับผม แนะนำแบบบังคับเลยแล้วกันให้ปอกเปลือกก่อนเพราะว่ามันจะมีตัวไฟเบอร์ตัวตัวเอ่ออะไรวะใยๆมันนะครับเออมันจะทำให้กินไม่อร่อยแล้วก็บาดคอกินแล้วแบบ นะครับมันเป็นกากอะโอเคพอเราปอกปุ๊บเราก็เอามา ซอย บางๆเลยก็ได้ครับแต่ผมหั่น ไม่ต้องบางมากพอประมาณเพราะว่า เราจะเคี้ยวคุณผู้ชมประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ โยนมันลงไปรอในนี้เลย โอเคเอา ใช้สองก้านเลยเอาให้มันหมดไปเลย โอเคครับเซอรี่พร้อมของทุกอย่างพร้อมได้เวลาทำสลัดแล้ว มาเลย ผักใส่ลงไป นะครับ แอปเปิล ก่อนที่จะใส่มายองเนสเดี๋ยวผมคลุกให้ผักมันกระจายเข้ากันก่อนนิดหนึ่ง คุณผู้ชมโอ้โหสีสันเป็นไงครับน่ากินมากมาละทีเด็ดของรายการ มายองเนสผมใส่หมดเลย ใส่หมดเลยคุณผู้ชม มายองเนสของเราเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมต้องชิมก่อนนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพราะทิศทางในการปรุงสลัดต่อจากนั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับมายองเนสนะครับแล้วก็ที่จริงก็คือแล้วแต่ผักเลยนะเพราะแอปเปิลบางคนก็เปรี้ยวบางคนก็หวานไม่เท่ากัน แนะนำให้ชิมก่อน แต่สำคัญมากมายองเนสคุณผู้ชมต้องชิมนะครับเราจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องเติมอะไรเพิ่ม ชิมก่อนทุกครั้งครับไม่ใช่เรื่องน่าอายเวลาทำอาหารเราชิมไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าอาหารมันจะพร่องลงไปเยอะก็ตามผมเป็นคนชิมเยอะมากเลยนะก็เลยเวลาทำอาหารก็จะไม่ค่อยหิว โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากัน หนักหน่วงแต่ให้เบามือนะฮะระวังแอปเปิลกับผักเราจะช้ำ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับตรงนี้ ทีนี้ มายองเนสผมมันออกเปรี้ยว ดังนั้น ผมต้องลองชิมดูก่อนว่าผมควรจะต้องเติมเกลือหรือเปล่าผมชิมก่อนนะ อืม จริงมันกลมกล่อมเข้ากันดีเลยนะผมชอบรสเนี้ย แต่ผมเป็นคนชอบพริกไทย ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้สูตรผมผมใส่ ถ้าคุณผู้ชมทำตาม step ที่ผมทำตลอดนะเราชิมดูแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพริกไทยเยอะจังเลย ไม่ต้องเลียนแบบก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบพริกไทยดำกินเยอะๆเลือดลมดีมันทำให้ ขับถ่ายสะดวก คุณผู้ชมครับ ง่ายกว่านี้คงไม่มีแล้ว เสร็จแล้วครับ วอลดอร์ฟ สลัดของเราโอเคครับผมแอบชิมอีกรอบหนึ่งอร่อยดี ตัดลงจานเลยครับคุณผู้ชม นี่เราเน้นจานสวยงาม มันอาจจะเป็น วอลดอร์ฟ สลัดที่เป็นอาหารหลักหรือว่าเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะครับ เวลาเราตัก present นะครับอย่าลืมครับคุณผู้ชมแอปเปิลต้องเป็นพระเอก แอปเปิลหล่อไว้ก่อนอย่างอื่นก็ ลดหลั่นกันไป เอะอะไรก็ปาปริก้าครับผม <laughs> มันได้กลิ่นหอมแล้วมันได้สีสวยงาม นี่ โรยไปเลยคุณผู้ชม เวลาโรยนะครับเราต้องมั่นใจ เราต้องมั่นใจว่ามันจะสวยครับมันอาจจะไม่สวยแต่เราต้องมั่นใจว่ามันสวย <laughs> โอเคชักชักเลอะละ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยครับวอลดอร์ฟ สลัด